สวัสดี วันนี้ ก็คงจะแปลกหน่อย แปลกที่ว่า มีคำสอนอยู่ตอนหนึ่ง ที่จะได้นำมา ให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง คำสอนคำนี้ พระพุทธองค์ ได้ทรงตรัส โดยเฉพาะ หมายความว่า ผู้ที่มีนิสัยมีวาสนา หรือว่า มีพลังจิต ที่ได้สะสมมา ในอดีตชาติ ถึงจะได้ ฟัง คำที่พระองค์ตรัสนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ เนื่องจากว่า พระพุทธองค์นั้น เมื่อจะแสดงธรรม ก็จะต้อง พิจารณาดูซะก่อนว่า ขณะนี้ควรจะแสดงธรรมอะไร ขั้นต้นหรือขั้นกลางหรือขั้นสูง จะต้องแสดงธรรม ให้ถูกต้องกับ บุคคล เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลที่ฟังอย่างจริงจัง คำสอนที่พระองค์ ยกขึ้นมานั้นทรงยกขึ้นว่า เอถปัสสะสิมังโลกัง จิตตังราชถูปมัง ยถาพาลาวิสีนันติ นัตถิสังโฆวิชานตัง ฟังอย่างนี้ก็คงจะฟังไม่ออกเพราะเป็นภาษาแขก หรือว่าเรียกว่าภาษาบาลี อย่างนี้ ก็มีใจความว่าเอถปัสสะสิมังโลกังจิตตังราชถูปมัง หมายความว่าสูทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้ โลกนี้ มันเป็นสิ่งที่เพียงประดับขึ้นมาเท่านั้นเหมือนกันกับราชรถ อันคนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คำนี้เป็นคำที่ลึกซึ้ง หมายความว่าสิ่งต่างๆที่โลกเราได้รับอยู่ในเวลานี้ จะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์จะเป็นเงินทองเข้าของจะเป็นผู้มีเกียรติสูงบ้างเป็นรุ่นบ้างอะไรเหล่านี้ ตั้งยศตั้งถาบรรดาศักดิ์กันขึ้นมา พระองค์ได้ทรงตรัสว่า อันนี้มันเป็นเครื่องประดับโลก แต่ อันคนเขลา คนเขลาก็หมายความว่าคนโง่ เขาเรียกว่าโง่เขลาหมกอยู่ ผู้รู้ก็หมายถึงผู้ที่มีความฉลาด เขาไม่ได้ติดข้องอยู่ในสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าหากว่า ยังติดข้องอยู่ในสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าคนโง่ ทำไมพระองค์จึงทรงตรัสอย่างนั้นก็พระองค์ก็เปรียบเทียบเหมือนกับราชรถ ความจริงราชรถนั้นมันก็มีล้อเหมือนเกวียน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เหมือนเกวียนนั่นเอง แต่ก็เอากนกเอาทองเอาอะไรไปปะ แล้วก็ประดับประดากันขึ้น แล้วมันก็เลยกลายเป็นราชรถ ทีนี้ แท้ที่จริงนั้นร่างกายของคนเรานั้นมันก็เหมือนกันทุกคน แก่ก็เหมือนกันเจ็บก็เหมือนกันตายก็เหมือนกัน คนจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์คนจะ มีเงินมีทองเข้าของคนจะเป็น คนยากจนคนจะเป็นคนอนาถาหรือจะเป็นชาวไร่ชาวนา มันก็ลงไปในสภาพเดียวกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า อันคนเขลาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ท่านทั้งหลาย ขอให้ฟังให้ดีว่า คนที่หลงยศถาบรรดาศักดิ์คนที่หลง เงินทองเข้าของคนที่หลง ในสิ่งต่างๆที่ปรุงแต่งขึ้นมาในโลกปัจจุบันนี้มากมาย หลงในสิ่งนั้น ก็ทำให้ชื่อว่าเป็นคนโง่หรือว่าเป็นคนเขลาแล้วก็หมกมุ่นอยู่ หมกมุ่นอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์หมกมุ่นอยู่ในเงินทองเข้าของ หมกมุ่นอยู่ อย่างนี้ถือว่า ไม่ถูกต้อง คือหมายความว่าหลง นี่พระองค์เทศนาหรือแนะนำคนอีกชั้นระดับหนึ่ง แต่อีกชั้นระดับหนึ่งฟังไม่ออก ฟังแต่ว่าฉันได้ยศชั้นนั้นฉันได้ยศชั้นนี้แหมดีใจ ฉันได้เงินได้ทองมากมายแค่นั้นแค่นี้ฉันดีใจ ฉันได้นู่นฉันได้นี่พวกแกไม่ได้ฉันได้อย่างนี้แต่หารู้ไหมว่า สิ่งที่เขาได้นั้นน่ะคือว่าคนเขาหมกอยู่ ผู้รู้เขาไม่ได้คล้องอยู่ในสิ่งเหล่านั้น และพระองค์ตรัสเนี่ยเพื่อจะยกระดับฐานะบุคคล คนเหล่านี้ที่จะยกระดับฐานะขึ้นมาได้นั้น เขายกระดับฐานะมาจากคุณธรรม เขาไม่ได้ยกฐานะมาจาก ความสมมุติบัญญัติ ผู้ที่ได้รับยกย่องว่ามีคุณธรรมก็คือ พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสรู้ พระธรรมอันพระสงฆ์ผู้ทรงไว้อย่างนี้และพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เรียกว่าเจริญมาด้วยคุณธรรม และการที่จะพัฒนาจิตนั้นมันต้องพัฒนามาตั้งแต่ต้น มาตั้งแต่สมถะแล้วก็มาวิปัสสนา ยกฐานะของจิตจิตเนี่ยมันจะถูกยกฐานะขึ้น แล้วก็เป็นไปตามคุณธรรมเหล่านั้น เราท่านทั้งหลาย เราก็เห็นว่า พระเถรานุเถระอะไรต่างๆที่ท่านทรงคุณธรรมในป่าในดง อยู่ลึกแค่ไหนเราพากันไปกราบไหว้เพราะอะไร เพราะท่าน ไม่ได้เป็นคนเขาท่านไม่ได้หมกอยู่ แต่ที่นี้อยู่ในบ้านในเมืองก็ไม่ค่อยจะมีใคร อยากจะไปกราบไปไหว้ก็เพราะว่า ยังหมกอยู่ ท่านเหล่านั้นยังหมกอยู่ เมื่อหมกอยู่ ก็เรียกว่าอยู่ในฐานะที่คุณธรรมต่ำ เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ได้ตรัสคาถานี้ขึ้นมาแล้ว บางทีคนก็ฟังไม่ออก บางทีคนก็ฟังออก ถ้าคนฟังออกก็จะรู้เรื่อง ถ้าคนฟังไม่ออกก็ไม่รู้เรื่อง แต่ว่ายังไงก็ตามพระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้วว่า เอถาปัสสะสิมังโลกังจิตตังราชถูปมัง ยถาพลาวิสีนันตินติสังโฆวิชานตัง สูเจ้าทั้งหลาย พากันหมกมุ่นอยู่ เหมือนกัน หมกมุ่นอยู่ในเครื่องสมมติบัญญัติ เหมือนกันกับราชรถ อันคนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่สวัสดี
สาธุ